ต้อมฟิชออนนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการบากร่องสำหรับผูกเชือกนะครับผมว่าเขาทำยังไงนะครับผมดูมิติของการบากก่อนนะครับผมอธิบายเบื้องต้นเนาะ ด้านหน้าจะเป็นพักนะครับผม ให้เป็นพักอย่างนี้แล้วด้านฝั่งที่มาด้านนี้จะเป็น slope นะครับผมเหมือนกันทั้งผูกตูดและด้านหน้านะเดี๋ยวทำง่ายมาดูกัน อุปกรณ์ที่ใช้นะครับผม นี่เราจะใช้ ใบเจียของซูโม่นะครับผมตัวนี้หนา3มิลนะ ความหนาเขา3มิลนะครับผมตัวนี้เป็นใบใหม่นะครับผม ใส่ใบเข้าไปสติกเกอร์ขึ้นด้านบนนะวิธีการก็คือเราเจาะรูที่ไม้นะครับอันนี้เป็นขอนไม้แท่นเจียงผมนะครับผม เจาะรูที่ไม้จะเอา ร่องอยู่ลึกอยู่ตื้นก็อยู่ที่รูของเรานะครับผมรูก็เจาะให้ใหญ่กว่าขนาดเหล็กนะครับผมอันนี้ผมใช้รูขนาด 5.5 มิลนะเดี๋ยวเจียกันเลยนะนี่ นี่ฮะเห็นไหมฮะ นี่ฮะเห็นไหมฮะ เราหมุนชิ้นงานด้วยฮะเวลาเจีย นะฮะ นี่หมุนได้ทั้งวันนะครับผม บากตูดนี่เราจะใช้ใบที่ใช้แล้วนะครับผมนี่ใบที่เราใบหินเจียที่เราใช้ไปแล้วที่มี บางๆนะครับผมมันจะเริ่ม slope เนาะ ตอนนี้เราจะกลับด้านใบนะครับผมนี่ดู ประมาณนี้นะครับผม ส่วนร่องนะครับผม ร่องที่จะบากตูดเราก็จะเจาะตื้นกว่าอันนี้ผมใช้ร่องนี้นะปกติตอน มัดกลางเราจะเจาะลึกส่วน บากตูดเราจะใช้ร่องตื้นๆนะครับผมนี่ เจาะลงไปแค่ประมาณ2มิลนะครับผมนะเดี๋ยวปาดให้ดูเลยนะครับผมเดี๋ยวใส่ใบก่อนนะ ใบแล้วใส่สลับกันนะครับผมปกติหินเจียเราใส่อย่างนี้ใช่ไหมทีนี้เราจะใส่ด้านนี้พอเราต้องการด้านตรงด้านนี้นะครับผมให้ไปอยู่ด้านหลังของลูกดอก เดี๋ยวตอนเจียจะรู้นะครับผมว่ามันทำไมถึงกลับใส่ด้านนี้นะครับผมสลับใบนะครับผม นี่ใส่ด้านนี้เพราะว่าเราจะเจียด้านนี้ มาดูกัน นี่เห็นไหมฮะ พอเราสลับใบนะครับผมด้านนี้มันจะ slope นะครับผม เวลาเราแกะเชือกออกเราแกะไปด้านหน้าแต่ด้านนี้มันจะเป็นด้านข้างหลังอาจจะตรงนะครับผมเพราะว่าเชือกมันจะถูกดึงไปด้านหลังนะครับผมนี่แค่นี้เทคนิค นะครับผมอยากได้ลึกได้ตื้นก็อยู่ที่เราเจาะรูนะครับผมทีนี้ลูกดอก เราที่เราบากมามันจะเท่ากันทุกลูกนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นความห่างของร่องเชือกอะไรอย่างเงี้ยครับ ที่เหลือก็ใช้ใบปัดกระดาษทรายเก็บเอานะครับผม นี่ใบปัด ตัวนี้ผมใช้ไปเสร็จแล้วเนาะผมใช้ไปส่วนหนึ่งแล้วพวกนี้มันจะเข้าตามร่องพวกนี้ได้นะครับผม นี่ตอนมามันจะเป็นสี่เหลี่ยมนะสี่เหลี่ยมแล้วก็ใช้ปัดลูกปัดเก็บคมเก็บอะไรไปก่อนพอบางอย่างนี้ก็ค่อยเอามาเก็บร่องอย่างนี้นะครับผม อ่ะ เทคนิคดีๆจากต้อมฟิชออนนะครับผมลองไปใช้กันนะครับผม สำหรับใครที่ไม่รู้วิธีการบาก ร่องมัดเชือกนะครับผมโอเคครับ ขอบคุณครับ